สวัสดีจ้าน้องมานา น้องมานาเอ้ย
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ลงคลิปจากมือแล้ว
สองมือสามมือแล้วจ้า
<laughs> เป็นจังไดขึ้นมาพี่ขึ้นนอนดองบ่ได้นี่
ขึ้นฮอดค่ะ
เปิดมีอดแดงหน่อยมาเล่นน้ำซ้ำพุ่นน่ะ หันหน้ามาดูหน่อยลูกแล้ว
แดงน้อย เห็นไหมคะเห็นแดงน้อยไหมลูก
พอดีพี่น้องเห็นแดงหน่อยพร้อมพนพนพน
เหมือนมานาเลย
เย้ย มันนะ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  ไปแม่ยางมาขึ้นมาพี่ครับ ไม่พี่น้องเบิ่งวิวบ่อกุ้งน้ำ แม่เจ้าคือเป็นสวยๆขึ้นยังไงบุ
คนสวยเนาะ
ปาดโถ
คนสวยใจดำ
นับมือให้สวยขึ้นไปหนาพี่น้องเลย
เอิ่ม น้องอยากได้อย่างเดียวเนาะ มีแนวเด่น
<laughs> โอ้ยไปหาซื้อสิ้นก็ไม่ได้กินกล้วยเนาะล่ะเนาะ อืม มาแรงเอาได้กินเขาแรงเอายังกันนาง
กินกับเขากินเขากับแขว
<laughs> บรรยากาศยามแลง
อาหารอย่างสูง
โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้อง
ทูจ้า
ขอบอกขอบใจลุงป้าน้าอาพี่น้องที่บ่เคยทิมน้องมาหน้าเลย
ทูจ้าทูจ้าทูจ้าก่อนเร็วค่ะ
ถึงสิลงคลิปแนวไม่ได้ลงแนวก็ยังหักยังแพ้กันทุกบ้าพี่น้องเป็นได้อารมณ์ดีนะ
ทูจ้า ทูจ้า ทูจ้า
การนากันออกมาทางนอกนั่งอารมณ์ดีเลย
ทูจ้าก่อนค่ะทูจ้าก่อน
ทุจ้ากันทุจ้าแล้ว
ทูจ้า
ทุจ้า โอ้ย
ทูจ้าทำ
ยังพอน้ำตาสิไหล
ทูจ้าทูจ้าทูจ้าให้แม่กัน
ทุจ้ากันทุจ้าทุจ้า
ทำไงทูจ้าทำไง เฮ้ย
<laughs>
ทูจ้า ทูจ้า มานะ อะไรคะ อืม
เอา
อืมศูนย์
คือสั้นๆวันนี้
ศูนย์ในพ่อ
ชุดแจ้
ทูจ้าทำไงคะ โอ้ไม่เอาค่ะ
เอาเย็ดเก็บคอ
ทูจ้า ทูจ้าก่อนค่ะ ทำไงทูจ้าทำไงคะ เอา ทูจ้าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเร็ว สวัสดีค่ะหนูมาแล้วนะคะมานามาแล้วนะคะ คิดถึงใครคิดถึงหนูบ้างใครคิดถึงหนูบ้าง
พ่อพ่อคิดถึง
ขอจุ๊บจุ๊บที
มาจุ๊บหน่อยมาพ่อคิดถึง
จุ๊บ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 
ดึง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 อะดึงดึง
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาลาพี่น้องไปก่อนไป
ดึงดึงดึงอะดึงดึง
ลาไปก่อนทั้งนั้นน่ะมันมืดแล้วค่ะ มันมืดแล้วนะคะทุกคนจะเข้าบ้านแล้วนะคะ
เอาเอาเดี๋ยวจังหน่อยจังอันนั้นเดี๋ยวดูเบิ้งเพิ่นหยอกกับแดงน้อยด้วยล่ะแต่แม่ให้หยอกกับแดงน้อยดูสิ
ไม่เอาแดงน้อยเลอะ
อ๋อ
อ่ะทุจักกัน
ถือจาเร็วสันเร็วก่อนที่อำลาพระจากลุงปานาอาไปนี่นะ
ไปไป
ใส่มึงดู เว้ยนะ ลาไปก่อนจ้า
บายบาย
เมื่อกี้นี่มาห้อยใส่เอฟซีเมื่อกี้ให้ซื้อลุงป้านะ
บายบาย บายบายเดี๋ยวบายบายเดี๋ยวแม่สอนบาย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 ยกมือเร็วยกมือเร็วยกมือทำไงบายบายทำไงหนูก็ทำเป็นทำไมไม่ทำล่ะลูก
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวบายบาย
น่าเห็นแล้วพี่น้องเห็นว่าเอาทำไมทำไมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
บายบายค่ะ บายบาย ทุจ้า